สวัสดีครับ ผมยิว ร้อยยี่สิบสอง ครับ Rose Rider ครับผม OSK Motorsport เรามีงาน Track Day วันที่ สิบสาม ตุลาที่สนามแก่งกระจาน ก็เป็น Track Day ขี่ในสนามของรถยนต์มอเตอร์ไซค์เพื่อเด็กนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบ
สวัสดีครับผมเปานะครับ OSK หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ อยากจะเชิญชวนนะครับ มาร่วมงาน OSK Track Day นะครับ นั่นไปแล้วหนึ่งคัน โอเค อยากจะชวนเชิญมาร่วมงาน OSK Track Day นะครับ วันที่ สิบสาม ตุลานะครับ ที่สนามแก่งกระจานนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ หรือรุ่นอื่นๆ OSK รวมตัวกันครับ แล้วเจอกัน
สวัสดีครับ ผมต๋องนะครับ OSK รุ่น ร้อยสิบแปด ครับ ก็อยากจะชวนทุกคนไปงานเอ่อ OSK Track Day ครับ วันที่ สิบสาม ตุลาครับ สนามแก่งกระจาน
ของผมกีหนึ่งของสอง
ครับ พี่ก้อง หนึ่งหนึ่งสาม ครับ สิบสาม ตุลานะครับ เจอกัน OSK Track Day ครับผม
ครับผม ที่สนามแก่งกระจานนะครับ
สวัสดีครับ ผมบอส OSK ร้อยสามสิบ นะครับ วันที่ สิบสาม ตุลามีงาน Track Day ที่สนามแก่งกระจานนะครับสำหรับ OSK ทุกคนนะครับ
เราชาว Road Rider ขอชวนเชิญพี่น้องที่ชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์มาร่วมงาน Track Day สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิต
พวกเราสวนกุหลาบ หนึ่งสามสาม นะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับมางาน OSK Motorsport X Road Rider Track Day นะครับ ที่สนามแก่งกระจานนะครับ ชวนทุกคนมากันเยอะๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม
รถยนต์ Early Bird เนี่ย สามพัน บาทจาก สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ย สองพัน บาทจาก สามพัน บาท จัดที่สนามแก่งกระจานอาจจะมีmeeting ตอนเย็นหลังจากสนามนิดหน่อยครับ
เพื่อนๆ ร้อยสิบแปด แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้อง OSK ครับ อยากให้ไปกันเยอะๆครับ นานๆจะมีงานแบบนี้สักทีครับ สายซิ่งรวมตัวครับผม ไว้เจอกันครับ
ชวนในรุ่นของตัวเองมากันเยอะๆนะครับ
ครับงั้นไปเจอกัน
เจอกันครับ
มาร่วมสนุกสนานกัน เรียนรู้การขับขี่ที่ถูกต้องและปลอดภัย เจอกันครับ